แชร์ประสบการณ์การกักตัวที่เมืองไทย IASIA Channel เอ้เล่าเรื่อง เกาะติดเส้นทางบินลอนดอนกรุงเทพของน้ำผึ้ง ปัณฑารีเหลืองคณะวัน หนึ่งใน สองร้อย คนที่ได้รับสิทธิ์บินกลับเมืองไทยด้วยเที่ยวบินพิเศษรอบแรก เมื่อวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคมที่ผ่านมา และแชร์ประสบการณ์การกักตัวที่เมืองไทย เราไปคุยกับเธอกันค่ะ น้องน้ำผึ้งเส้นทางการเดินทางเป็นยังไงบ้าง
เหนื่อยนิดหน่อยค่ะ เพราะว่าคนเยอะ ตอนแรกกะจะไปถึงหกโมง แต่พอดีน้องที่จะเดินทางด้วยค่ะ เขาบอกว่าหนูจะไปถึงสักสี่โมงครึ่ง เพราะว่าเช็คอินออนไลน์ไม่ได้ เพิ่งก็ไปถึงประมาณสักห้าโมงสี่สิบ พอไปถึงปกติเนี่ยเราจะขึ้นไปชั้นห้าเลยที่เป็นชั้นที่เช็คอินนะคะ แต่ครั้งนี้เขาให้ลงมาที่ชั้นล่างสุดเพื่อมาเข้าคิวก่อน พอมาถึงเนี่ยคิวยาวมากแล้ว คิวเยอะมากเลย น้องที่มาที่จะบินด้วยกันก็คือเข้าคิวไปแล้ว อยู่ตรงนั้นเนี่ยค่ะ ก่อนที่จะได้ขึ้นไปชั้นเช็คใช้เวลาน่าจะมีประมาณเกือบชั่วโมงนะคะ แล้วพอขึ้นไปข้างบนเนี่ยก็มีคิวอีกกว่าจะได้เช็คอินจริงๆอ่ะก็อีกประมาณอีกครึ่งชั่วโมงค่ะ พอเช็คอิน
เราใช้เวลาตรงนั้นประมาณ หนึ่งชั่วโมงครึ่งในการเข้าคิวก่อนที่จะไปถึงที่เช็คอิน
เกือบสองชั่วโมงเลยค่ะ พอเช็คอินเสร็จก็ได้ที่นั่งเป็นตามนั้นที่เคยบอกไว้ว่าได้ Premium Economy พอได้เสร็จก็เข้าไปผ่านพิธีการเหมือนปกติ ลืมบอกไปว่าครั้งนี้มีการเช็คอุณหภูมิก่อนที่จะเช็คอิน แล้วพอเข้าไปด้านในก็ทุกอย่างก็ปิดหมด มีเปิดแค่ Boots กับ เอช Smith นะคะ ก็คืออันนั้นรู้อยู่แล้วว่าปิดก็เลยเตรียมอาหารไป
<laughs>
เพราะว่าไม่งั้นจะหิวอย่างเงี้ยค่ะ ก่อนที่จะขึ้นเครื่องก็เตรียมอาหารไปด้วย กินอาหารเสร็จเขาก็เปิดให้ boarding พอดี ก็เลยได้ขึ้นเครื่องพอดีเลยค่ะ ก็รวมๆแล้วก็นั่นแหละค่ะ ประมาณสามชั่วโมงกว่า
เราเข้าคิวอะไร ทำไมเราถึงใช้เวลานานมากเลยกว่าเราจะเข้าไปเช็คอินได้
เขาจำกัดคนนะคะ ต้อง keep distance ด้วย เลยทำให้ค่อนข้างนาน เช็คอินเคาน์เตอร์ที่เปิดเนี่ย เขาเปิดแค่สามเคาน์เตอร์เท่านั้นเอง สำหรับ flight นี้อะค่ะ
สำหรับเพื่อนๆที่จะบินไปรอบหน้าก็คือแนะนำให้ไปก่อน
สี่ชั่วโมงเป็นอย่างน้อยเลยค่ะ ถ้า flight สามทุ่มกว่าก็มาห้าโมงเย็นได้เลยค่ะ
เนาะเพราะว่า ที่สำคัญต้องเตรียมอาหารมื้อเย็นไปด้วย เพราะว่าทุกร้านปิดหมด
ใช่ค่ะ ใช่ เพราะว่าจากห้าโมงกว่าจะได้ขึ้นเครื่องสามทุ่มกว่า แล้วกว่าจะได้ทานบนเครื่องอีกมันนานมากเลยค่ะ ดังนั้นควรจะเตรียมอาหารไปด้วยมากเลยค่ะ
ไฟลท์เนี้ยมีจำนวนคนเนี่ยสองร้อยห้าสิบคน น้ำผึ้งรู้ไหมว่าได้บินทุกคนหรือเปล่า
เพิ่งคิดว่าได้บินทุกคนนะคะ เพราะว่าบนเครื่องเนี่ยเกือบเต็มเลย มีที่นั่งเหลือว่างอยู่น้อยมากเลยค่ะ
ในโซนของน้ำผึ้งที่เป็น เอ่อ Premium Economy แออัดไหม
เกือบเต็มเหมือนกันค่ะ ไม่มีเว้นเลยเหมือน แต่ว่าที่นั่งมันก็อาจจะใหญ่นิดนึง ก็เลยทำให้ไม่แน่นมาก แต่รุ่นน้องที่ได้นั่งตรง Economy ธรรมดาเนี่ย ก็บอกว่าแน่นมากเลย ก็คือเต็ม คือนั่งติดกันเลยค่ะ แต่ว่าเขาจะมี ที่กั้นไว้ทางด้านหลังประมาณสักสามหรือสี่แถวสำหรับเผื่อที่จะมีคนไม่สบายอะค่ะ เขาก็จะเอ่อแยกตัวออกไป
บรรยากาศบนเครื่องเป็นยังไงบ้าง ทุกคนดูแลตัวเองด้วยการใส่มาสก์ ใส่ถุงมือ
ตลอดเวลาค่ะ ใส่แมสกันทุกคน จะเอาออกก็เฉพาะแค่ตอนกินน้ำกับกินอาหารค่ะ
เวลาที่เครื่องถึงเมืองไทยแล้วอะ เราก้าวเท้าออกมาจากเครื่องเนี่ย บรรยากาศเป็นยังไง อยากให้น้ำผึ้งช่วย ช่วยเล่าให้ฟัง
บรรยากาศที่ออกมาจากเครื่องเนี่ยก็จะมีเจ้าหน้าที่เป็นสิบคนเนี่ยเตรียมต้อนรับเราเลย แล้วก็จะบอกเราเลยว่าให้เดินไปทางไหน เขาก็จะจัดทางเดินให้เราเลย รู้สึกว่าตื้นตัน แล้วก็ดีใจมากค่ะ กับการเตรียมการของรัฐบาล แล้วก็เจ้าหน้าที่ทุกคนที่แบบคอยต้อนรับพวกเรากลับเมืองไทยอะค่ะ คือมันซาบซึ้งอะ คือพอลงไปเนี่ยเราอะบินไปแค่สองร้อยห้าสิบคน แต่คือเขามีเจ้าหน้าที่อยู่ตรงนั้นอะ น่าจะมีเกือบห้าร้อยคน เราเดินออกจากเครื่องพักนึงเนี่ยไปสักประมาณห้านาที เราก็จะถึงจุดที่เขาจะมีคิวให้เป็นเก้าอี้ให้นั่งอะค่ะ จะมีมีเจ้าหน้าที่อะค่ะ มาแจ้งเลยว่าเอ่อให้เตรียมเอกสารไว้ เพราะเดี๋ยวจะต้องเอาเอกสารไปตรวจเช็คอะค่ะ ว่ามีครบทุกอย่างหรือเปล่า ก็อย่างที่เคยบอกว่าจะต้องมีพาสปอร์ต ใบ Fit to Fly บัตรหนังสือรับรองจากสถานทูต แล้วก็ใบรับรองการกักตัวนะคะ แล้วก็จะต้องดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน เพื่อที่จะต้องกรอกข้อมูลเพื่อติดตามตัว แล้วที่สำคัญนะคะ จริงๆไม่ได้บอกครั้งนั้น ที่สำคัญก็คือต้องมีบัตรประชาชนด้วย
Add on คือบัตรประชาชนควรจะต้องมี
ใช่ บัตรประชาชนต้องมี แล้วพอผ่านจุดตรงนั้นเสร็จ ตรงคิวที่จะตรวจเอกสารเนี่ยก็จะมีแพทย์และพยาบาลคอยวัดไข้สอบถามเราว่าเรารู้สึกเป็นยังไงบ้าง การเป็นยังไงบ้างเงี้ยค่ะ เบื้องต้น ถ้าเราไม่ได้เป็นอะไรเนี่ย เขาก็จะตรวจเช็คเอกสาร แล้วก็จะสแตมป์ให้เราว่าโอเคเราผ่านแล้ว แต่ที่ได้ยินมาเนี่ย ที่ได้ฟังข่าวเนี่ย รู้สึกว่าจะมีคนที่มีไข้สูง และโดนกักตัวจากตรงนั้นเลยเนี่ยนะคะ ประมาณเก้าคน
แอปพลิเคชันที่เขาบอกว่าให้เราดาวน์โหลดระหว่างที่เรานั่งรอเป็นแอปพลิเคชันอะไรจ๊ะ
เป็นแอปพลิเคชันของท่าอากาศยานค่ะ เขาเรียกแอปพลิเคชัน เอ โอ ที ซึ่งแอปพลิเคชันเนี้ยก็จะกรอกข้อมูลของเราว่าเรามาจากที่ไหนเดินทางกับเที่ยวบินอะไร เรามีสุขภาพเป็นยังไง เมื่อเราถึงที่ไทยแล้วเราจะพักอาศัยอยู่ที่ไหน เพราะว่าพอหลังจากที่เรากักตัวเสร็จแล้วเขาจะได้ตามตัวเราถูกถ้าสมมุติว่าโอเค
อืม
ในไฟล์ที่เราบินมาเผื่อมีคนเป็นโควิด เขาก็จะได้ตามเราได้ แล้วพอเสร็จกระบวนการในการตรวจเอกสารทุกอย่างเสร็จแล้วเนี่ยนะคะ ให้เราไปผ่านกระบวนการปกติ โดยการ ตม.ตรวจพาสปอร์ต บัตรประชาชนนะคะ พอเสร็จจากนี้เราก็ไปเอากระเป๋าเดินทาง พอได้รับกระเป๋าเดินทางเสร็จ เขาก็จะพาเราไปขึ้นรถที่เขาได้จัดเตรียมไว้เลย ก่อนที่จะขึ้นรถอะค่ะ เขาก็จะฉีดน้ำยาฆ่าเชื้อที่กระเป๋าเราทุกใบก่อนที่ให้เราขึ้นรถ เพิ่งได้นั่งรถคันที่สามอะนะคะ คือรถทั้งหมดที่ได้ยินมาน่าจะมีทั้งหมดสามคัน แล้วก็รถทุกคันเนี่ยก็จะมุ่งหน้ามาสู่พัทยาหมดเลย
เราไม่รู้ก่อนเลยว่าเขาจะให้เราไปที่ไหน
รู้ก่อนที่จะออกเดินทางค่ะ เพราะว่าสอบถามกับทางเจ้าหน้าที่ว่าจะพาเราไปที่ไหน แล้วเขาก็แจ้งว่าอ๋อไปพัทยา
บรรยากาศของที่พักเป็นยังไง
เขาจะให้คนลงจากรถเนี่ยทีละคัน คันแรกเนี่ยก่อนจะลงเขาก็จะประกาศว่าเดี๋ยวเขาจะเอากระเป๋าของผู้โดยสารทั้งหมดลงมาไว้ให้ก่อน พอกระเป๋าออกมาหมด และผู้ผู้โดยสารได้ลงจากรถเนี่ยนะคะ ก็จะมีโต๊ะของทีมแพทย์และพยาบาลรอเราอยู่ เพราะว่าจะเป็นการคัดกรองอีกหนึ่งครั้ง จะต้องมีการวัดไข้สอบถามอาการอีกครั้งหนึ่งว่าเรามีไข้เป็นอะไรมาไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าเราไม่ได้เป็นอะไรตรงนั้น เราก็ไปเอากระเป๋าเพื่อที่จะไปเอาบัตรห้อง
ในห้องเป็นยังไงมีอะไรบ้าง
บอกก่อนนะคะว่าที่ก่อนหน้านี้เขาอาจจะมีข่าวว่าให้หนึ่งห้องพักสามคนสองคนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่ารอบนี้ค่ะเขาให้พักหนึ่งห้องต่อหนึ่งคนเลย แล้วก็เป็นห้องแบบทวินนะคะ ก็คือมีสองเตียง แต่ว่าเราก็อยู่คนเดียว เข้ามาก็ห้องก็ค่อนข้างใหญ่ มีสิ่งอำนวยความสะดวกให้เราครบทุกอย่าง มีน้ำให้เราสองแพ็ค มีเจลแอลกอฮอล์ล้างมือ มีหน้ากากให้เรา มีประหลอดวัดไข้ ในห้องน้ำก็จะมีเตรียมให้เราทั้งหมดอะค่ะ มีสบู่ ยาสระผม มีน้ำยาล้างจาน ผงซักฟอก เผื่อว่าเราอยากจะซักเสื้อผ้าของเราเอง น้ำยาล้างจานเนี่ยที่ให้มาเนี่ย เพราะว่าเขาจะให้เราล้างช้อนส้อมของเราเองอะค่ะ เพราะเขาให้เป็นช้อนสแตนเลสมาหนึ่งคู่ค่ะ แต่เราไม่ต้องล้างจานเองนะคะ เพราะว่าอาหารมันมาเป็นกล่องอยู่แล้ว เราก็ทิ้งได้เลย แล้วก็มีถุงขยะที่เตรียมไว้ให้เราทิ้งทุกวันด้วย
ห้องพักที่จัดให้อยู่ก็คือค่อนข้างสะดวกสบาย อินเทอร์เน็ตเป็นยังไงบ้าง
อินเทอร์เน็ตนี่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แต่ว่าเราสามารถสั่งซื้อซิมที่มีอินเทอร์เน็ตรวมมาราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาท ถ้าสมมุติว่าเราต้องการสิ่งอำนวยความสะดวกอย่างอื่น ทางโรงแรมอะค่ะ เขาก็จะจัดทำกรุ๊ปไลน์ของทางโรงแรมไว้ ให้เราสั่งซื้อของจากร้านสะดวกซื้อจากของทางโรงแรมได้ค่ะ มีทุกอย่างเลยค่ะ มีทั้งมาม่า ขนม ยาสระผม ทุกอย่างค่ะ เหมือนใน เหมือนของในเซเว่นเลยค่ะ
ในกรุ๊ปไลน์นี้เขาก็คือจะมี
ค่ะ
เอ่อ ของใช้ส่วนตัวต่างๆที่คิดว่าน่าจะจำเป็นมาให้เราเลือกซื้อ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ จะมี
อา
list ส่งมาให้เราค่ะ ว่า เอ่อ ถ้าเราอยากได้อะไร เราก็สั่งเข้าไป แล้วเราก็โอนเงินเสร็จ เขาก็จะส่งของให้เราเนี่ย ในสมมุติว่าถ้าเราสั่งตอนเช้า เราอาจจะได้ของใน เอ่อ ตอนเที่ยงหรือตอนเย็นพร้อมกับอาหารที่เขามาเสิร์ฟให้เราอะค่ะ
ความว่าถ้าเราต้องการอะไรเราต้อง เอ่อ วางแผนล่วงหน้าให้เวลานิดหนึ่ง มันอาจจะไม่ได้ปุ๊บปั๊บทันใจ แต่ก็คือว่ามันจะเป็นครั้งต่อไปที่เขา เอ่อ เอาอาหารมาเสิร์ฟให้เรา
ใช่ค่ะ ใช่ ถ้าไม่ใช่ภายในวันนี้ก็อาจจะเป็นวันพรุ่งนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เรื่องอาหารการกินน่ะจ้ะ
อาหารการกินก็คือเขาก็ provide อาหารให้เรา ก็คือเสิร์ฟอาหารให้เราเนี่ยวันละสามมื้อนะคะ เช้าเนี่ย เอ่อ แปดโมงเช้า กลางวันก็เที่ยง แล้วตอนเย็นก็ประมาณห้าโมงกว่าหกโมง เขาจะมีโต๊ะตัวเล็กๆให้หน้าประตูเลย ขวางประตูไว้เลยค่ะ เพราะว่าเขาจะไม่ให้เราออกจากห้อง <chuckles> เราก็แค่เปิดแล้วก็ไปหยิบอาหารเข้ามา
<chuckles> ห้องที่เราอยู่เนี่ย สิบสี่ วันที่จะกักตัวนี้เราไม่สามารถออกจากห้องนี้ได้เลย
ไม่อนุญาตให้ออกจากห้องเลยค่ะ ให้อยู่แต่ในห้องค่ะ
เราเลือกอาหารได้ไหม
อาหารเราเลือกไม่ได้นะคะ แต่ว่าเมนูที่เขาจัดมาเนี่ยคือไม่เหมือนกันเลยสักมื้อ สิบสี่ วัน อาหารรสชาติก็ดีนะคะ สมมติใครชอบทานเค็มหน่อย เขาก็มีน้ำปลาขวดเล็กๆให้เราด้วย
กรณีที่ว่าให้มา portion เดียวไม่อิ่ม ทำยังไง
คือจริงๆแล้วเขาจัด เอ่อ ไลน์อีกกลุ่มหนึ่งไว้ด้วยสำหรับคนที่เดินทางมาจากไฟล์เนี้ยค่ะ ทั้งหมด เอ่อ เจ้าหน้าที่ของทางโรงแรมเนี่ยนะคะ สามารถเข้าไปบอกในนั้นได้ว่าไม่อิ่ม portion เล็กไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เท่าที่เห็นจากในไลน์นะคะ ก็เขาก็ให้สองกล่อง <chuckles>
<chuckles>
เขาก็ให้เพิ่มใช่ค่ะ
อ๋อ ก็คือว่าคนที่ request ไป เขาก็คือจะจด list เอาไว้ว่า โอเค คนนี้ต้องการ สอง กล่องต่อมื้อ
อ่าค่ะ ก็จะ ก็จะเพิ่มอาหารให้ค่ะ ใช่ แล้วก็ request ได้หมดค่ะ ไม่ทานเนื้อ ไม่ทานเผ็ด อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เขียนเข้าไป แต่อาจจะต้องแบบระบุว่าเป็นห้องไหนอย่างเงี้ยค่ะ อ่าทางเจ้าหน้าที่เขาก็จะได้จดไว้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม นอกเหนือจากที่เขาบริการให้เนี่ย เราสามารถสั่งอย่างอื่นเพิ่มได้ไหม
ได้ค่ะ มีเมนูของทางโรงแรมสามารถสั่งพิเศษได้ อย่างเช่น อย่างเมื่อวานนี้มีข้าวผัดรถไฟให้ตอนกลางวัน ถ้าใครอยากทานต้มข่าต้มยำก็สั่งได้ค่ะ เขาก็จะมาเสิร์ฟให้พร้อมกันเลย แต่ต้องสั่งล่วงหน้านะคะ
แล้วเราต้องจ่าย่เองไหมในสิ่งที่เราสั่ง
ใช
เอ็กซ์ตร้า
ถ้าเป็น เอ็กซ์ตร้า ต้องจ่ายเองค่ะ
โอเค เวลาเรา เราต้องการอาหารเพิ่ม แล้วเราต้องโอนเงิน กรณีถ้าเราไม่มีเงินบาทในบัญชีของเรา เราทำยังไง
เท่าที่รู้อาจจะต้อง ให้เพื่อนที่รู้จักหรือว่าในกลุ่มไลน์ด้วยกันนะคะ โอนให้
วิธีการสั่งซื้อซิมการ์ดที่เมืองไทยทำยังไง
ค่ะ ก็นี่เลยค่ะ เข้าไปในไลน์กลุ่มของโรงแรมค่ะ แล้วก็บอกว่าเราต้องการซิมการ์ด โอนเงินให้กับทางโรงแรม เขาก็จะจัดส่งซิมการ์ดมาพร้อม มาแล้วก็มาเสิร์ฟเราตอนที่มาพร้อมอาหารนะคะ
ขั้นตอนการลงทะเบียนซิมการ์ดยากไหม
ไม่ยากเลยค่ะ แค่เอาซิมการ์ดใส่เข้าไปในโทรศัพท์ใช้ได้เลยค่ะ
เราไม่ต้องลงทะเบียนใช้เลขบัตรประชาชน
ไม่ต้องเลยค่ะ
แล้วในซิมการ์ดอันนี้เราก็สามารถที่จะใช้อินเทอร์เน็ตได้
เล่นอินเทอร์เน็ตได้เลย สามสิบ วันเป็นแบบ unlimited เอ่อ แต่ว่าความเร็วเน็ตแค่สอง สองเมกค่ะ ใช่ แต่ แต่ก็เร็วพอค่ะ ใช้ได้
อืม แล้วตอนนี้ที่คุยกับพี่นี่ใช้อินเทอร์เน็ต
แล้วโทรศัพท์ได้ด้วยนะคะ รวมโทรศัพท์ให้ด้วย หนึ่งร้อยยี่สิบ บาท
อ่า
จากซิมการ์ดค่ะ
<chuckles> จากซิมการ์ดโอเค มันก็ยัง เอ่อ มีสะดุดนิดหน่อย แต่ก็ยังใช้การได้ดีเนาะ อืม
ใช่ ใช่ค่ะ
ถ้าญาติอยากจะมาเยี่ยมเราทำยังไง
ญาติไม่สามารถเยี่ยมเราได้ค่ะ แต่ญาติสามารถเอาของมาฝากให้เราได้ แต่ของที่เอามาฝากเนี่ยต้องไม่เป็นของที่เน่าเสียง่าย เพราะว่าเขาจะมีเวลาในการฝากอาหาร สามารถเอามาฝากได้ตั้งแต่ แปดโมงเช้าถึง สี่โมงเย็น แล้วของที่จะส่งให้เราเนี่ยจะต้องเป็นของที่จะส่งให้ในวันรุ่งขึ้น ไม่รอบเช้าก็จะเป็นรอบกลางวัน
ของมาฝากวันนี้
ค่ะ
พรุ่งนี้ถึงจะถึงมือเรา
ค่ะ ใช่ค่ะ แต่ถ้าสมมติว่าฝากตอนเช้าอย่างเงี้ยค่ะ แปดโมงเช้า เก้าโมงเช้า อาจจะจัดส่งให้ได้ภายในเที่ยง แต่ถ้าเลยเที่ยงไปแล้วเนี่ยต้องจัดส่งในวันถัดไปค่ะ
อืม
ในรอบเช้าหรือกลางวัน
อืม ก็เวลาที่เราอยู่โรงแรมเนี่ย อะไรที่เราทำได้และอะไรที่เราทำไม่ได้
สิ่งที่เราทำได้ ก็เราสามารถทำทุกอย่างได้ในห้องนะคะ อย่างเช่นผึ้งก็อาจจะมีออกกำลังกายในห้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทำได้ ถ้ารู้สึกแบบว่าไม่สบาย สามารถโทรหาทีมแพทย์และพยาบาลค่ะ โรงพยาบาลอนันทมหิดลได้ค่ะ อย่างเช่นเมื่อเช้าเนี้ยค่ะ ตื่นมารู้สึกเพลียนิดหน่อย แล้วก็รู้สึกเจ็บ เจ็บคอนิดนึง ก็เลยเขียนลงไปในไลน์กรุ๊ปใช่ไหมคะ แล้วเมื่อกี้นี้ทางทีมแพทย์แล้วก็พยาบาลโทรมาสอบถามเลยว่าเป็นยังไงบ้าง โอเคไหม แต่พอดีอาการดีขึ้นแล้ว เพราะว่ามียาก็ทานยาไปอะไรเงี้ยค่ะ ทางทีมแพทย์ก็บอกว่าถ้ามีอะไรอีกให้ติดต่อกลับมาอีกนะ มีน้องอะค่ะ เขารู้สึกว่าเป็นโรคกระเพาะ เมื่อวานนี้เขาก็ติดต่อไป ทางทีมแพทย์ก็ส่งยาโรคกระเพาะมาให้หมดเลยค่ะ ชุดใหญ่เลยค่ะ มีครบทุกอย่าง
อืม
ดีมาก น่ารักมากเลยค่ะ
รัฐบาลกับเจ้าหน้าที่เขาดูเหมือนกับว่าวางแผนมาดี ก็คือในการที่ดูแลเราอำนวยความสะดวกเรา ก็คือแบบว่าเราก็คือทำตัวได้ สบายๆเลยอะเนาะ
ใช่ค่ะ แล้วสิ่งที่ต้องทำอีกอย่างหนึ่งนะคะ ที่อยู่ในห้องกักตัวเนี่ยก็คือตอนเช้าตื่นมาเนี่ยเราต้องวัดอุณหภูมิร่างกายของเราเองทุกวัน แล้วเขาก็จะมีฟอร์มให้เรากรอกทางออนไลน์นะคะ เข้าไปกรอกทุกวันว่าวันนี้อุณหภูมิเท่านี้เรามีอาการเป็นยังไงบ้าง อย่างเช่นที่ที่พยาบาลเขาทราบเนี่ยก็มาจากการกรอกข้อมูลตรงนี้เนี่ยแหละค่ะ เพราะเขาจะเช็คทุกวัน
อะไรที่เราทำไม่ได้
อะไรที่เราทำก็ได้ก็คือเราห้ามออกจากห้อง <laughs> เราต้องอยู่ในห้อง สิบสี่ วัน ห้ามดื่มสุรา ห้ามสูบบุหรี่นะคะ แล้วก็ไม่อนุญาตให้ญาติมาหาอย่างนี้นะคะ แล้วก็ไม่อนุญาตให้สั่งอาหารจาก Food Delivery ด้วยค่ะ เพราะว่าเราสามารถสั่งอาหารได้จากทางในโรงแรมอยู่แล้ว
อืม นี่ก็เป็นวันที่สองเนาะที่น้องผึ้งได้กักตัวอยู่ที่ที่พักที่นี่ รู้สึกเป็นยังไงบ้างสองวัน
ค่ะ รู้สึกเหมือนได้มาพักผ่อนนะคะ <laughs> เหมือนได้มาพักผ่อนริมทะเลนะคะ แล้วก็รู้สึกปลอดภัยด้วย เพราะว่าเรามีเจ้าหน้าที่ มีทีมแพทย์พยาบาลคอยถึงไม่ได้อยู่กับเรา แต่ว่าเหมือนคอยดูแลเราตลอดอย่างเงี้ยค่ะ เรา ถ้าเราเป็นอะไรขึ้นมาเราสามารถติดต่อได้ตลอด
คือ สิบสี่ วันเนี้ยจากที่เราจะต้องอยู่ตรงนี้ ถ้าเรามีความรู้สึกว่า โอ๊ย ฉันเครียด ฉันเครียด เขา เขามีวิธีที่จะดูแลเราหรือแนะนำเราอย่างไรบ้าง
อันนี้เซอร์ไพรส์มากเลยค่ะ เอ่อ เมื่อวานนี้ค่ะ แพทย์เขาเพิ่งจะลงกรอกแบบสอบถามทางจิตวิทยาค่ะ เป็นลิงก์ลงมาในไลน์กลุ่มนะคะ ก็คือว่าเขาจะดูแลเราทางด้านสุขภาพจิตด้วย ก็คือเขาจะให้เรากรอกแบบสอบถามทางสุขภาพจิตเนี้ยไปสองครั้งนะคะ ในระหว่างที่เราอยู่ สิบสี่ วันนี้ ก็จะเป็นวันที่ ยี่สิบเอ็ด กับวันที่ ยี่สิบแปด ก็คือพรุ่งนี้ พรุ่งนี้เนี่ยก็จะเริ่มกรอกวันแรก ก็ก็คงจะสอบถามว่าเออเรามีความรู้สึกยังไงเครียดหรือเปล่ากับการต้องอยู่ในห้อง สิบสี่ วันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อยู่ในห้อง สิบสี่ วัน เสื้อผ้าเราทำยังไงเอ่ย
สามารถซักซักได้นะคะ เพราะว่าเขาเตรียมผงซักฟอกให้เราแล้ว ก็คือ สิบสี่ วันนี้จะไม่มีใครเข้ามาในห้องเราเลย เราไม่สามารถออกไปได้ แล้วก็ไม่มีใครเข้ามาในห้องเรา ดังนั้นเราก็ต้องดูแลรักษาความสะอาดในห้องเราเอง แล้วถ้าอยากได้อุปกรณ์ทำความสะอาดก็ขอแจ้งขอเขาไปได้เหมือนกันค่ะ เขาได้เตรียมชุดที่นอนไว้อีกหนึ่งชุดให้เราอะนะคะ ไว้สำหรับถ้าเราอยากจะเปลี่ยนเราก็จะได้เปลี่ยนได้ใช่ค่ะ
หลังจาก สิบสี่ วันแล้วเนี่ย สุขภาพเราดี เขาจะพาเราไปส่งที่ไหน
ใน สิบสี่ วันนี้ลืมบอกไปอีกอย่างนึง เขาจะมีการตรวจโควิดให้เราด้วยนะคะ สองครั้งค่ะเขาจะตรวจโควิดให้เราในวันที่สามแล้วและถึงวันที่ห้าเนี่ยหนึ่งครั้ง
อืม
แล้วก็จะมีอีกทีตอนวันที่สิบเอ็ดถึงวันที่สิบสามก็คือก่อนที่จะออกไปอีกหนึ่งครั้ง เพื่อให้แน่ใจว่าเราไม่มีเชื้อโควิดแน่ๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วพอถึงวันที่สิบสี่ที่เราอยู่ครบและจะได้ออกแล้วเนี่ย เขาก็ เอ่อ จะเช็คว่าเราเนี่ยมาจากจังหวัดไหน ภูมิภาคไหน อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าเป็นในต่างจังหวัดเขาก็จะส่งรถไปส่งที่ศาลา คิดว่าน่าจะเป็นศาลาว่าการจังหวัดนะคะ แต่ถ้าเป็นคนกรุงเทพเนี่ยอาจจะไปส่งในจุดใหญ่ๆ หรือสามารถให้ญาติมารับได้ค่ะ
โอ้โฮ รัฐบาลไทยดูแลเราดีมาก ๆ ฟังแล้วก็แบบ โอ้โฮ รู้สึกตื้นตันแล้วก็ภูมิใจเนาะ
ใช่ค่ะ รู้สึกแบบที่สุดแล้วค่ะ ประเทศไทยนี่คือรักมากๆเลยค่ะ คือดีที่สุดในโลกแล้วค่ะตอน
น้องน้ำผึ้งมีอะไรทิ้งท้ายอยากฝากถึงเพื่อนๆที่กำลังจะบินมา เอ่อ เมืองไทยในรอบวันที่ สามสิบ
อยาก เอิ่ม ขอให้ทุกคนเดินทางโดยสวัสดิภาพนะคะ แล้วก็ขอให้ทุกคนน่ะดูแลรักษาสุขภาพตัวเองให้แข็งแรงก่อนที่จะเดินทาง พอมาถึงก็จะได้ถึงโดยสวัสดิภาพ แล้วก็อยากให้ทุกคนเตรียมเอกสารทุกอย่างให้พร้อม เพราะว่า เอ่อ เราจะได้ไม่เสียเวลา แล้วก็พอมาถึงก็ทำใจให้สบายค่ะ เพราะว่ารัฐบาลกับเจ้าหน้าที่เตรียมดูแลและต้อนรับพวกเราเป็นอย่างดีค่ะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ เอกสารทั้งหมดที่ทางสถานทูตให้เตรียม อย่าลืมเตรียม เอ่อ บัตรประชาชนด้วย
ขอบคุณน้องน้ำผึ้งมากๆเลยที่วันนี้มาแบ่งปันเรื่องราวเนาะสำหรับการกักตัวที่เมืองไทย ขอบคุณมากๆนะจ๊ะ
ค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ
จ้า สวัสดีจ้า
ค่ะ
การเดินทางเข้าประเทศไทยในช่วงโควิด สิบเก้า จะต้องยินยอมการกักตัวเพื่อเช็คสุขภาพ สถานที่การกักตัวอาจจะแตกต่างกันออกไป ขึ้นอยู่กับการจัดการของรัฐบาล แต่ขอให้มั่นใจค่ะว่าจะได้รับการดูแลอย่างทั่วถึงแน่นอน สวัสดีค่ะ